การคลอดแบบธรรมชาตินะคะ คลอดก่อนกำหนดแล้วก็ไม่มียาชานะ ไม่ได้บล็อกหลังด้วย แล้วก็คลอดในช่วงของโควิด -19 ระบาดด้วยแบบยากมากๆเลยนะ
ทั้งตัวเลย
วินาทีที่น้องออกมานะ ตามก็จำได้เลยแบบมันเจ็บสุดๆเลยแต่เราก็แบบไม่กลัวอะไรแล้วคือแบบอยากให้เขาออกมาแล้วอะอยากให้เขาออกมาพอเขาออกมาเห็นเขาแบบไม่ได้ร้องไห้นะ ไม่ได้แบบ emotion นะ คือมันโล่งใจอะแล้วก็แบบงงๆอะแบบช็อกๆอะแล้วตามก็ปวดฉี่อะเราก็ต้องหิ้วสายรกอะเดินเดินไปห้องน้ำไปฉี่ด้วยแบบตัวสั่นมือสั่นหมดอะแบบโอ๊ยตายแล้วเลือดก็แบบหยดติ้งติ้งติ้งจากเตียงคลอดไปห้องน้ำอะเพื่อที่จะไปฉี่
สวัสดีค่ะดีน่าหลับปุ๋ยเลยค่ะ ดีน่าหลับปุ๋ยเลยค่ะ ยังไงก็ไม่ยอมตื่น
유난히도 캄캄.
กินนม
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับตูมตามนะคะ จากช่องชนีสีแทนอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันคะสบายดีไหม ตามก็หายไป2สัปดาห์นะคะ หายไปคลอดลูกมานะ เพราะว่าวันนี้ตามจะมารีวิวการคลอดลูกที่อังกฤษนะคะ เป็นการคลอดแบบธรรมชาตินะคะ คลอดก่อนกำหนดแล้วก็ไม่มียาชานะ ไม่ได้บล็อกหลังด้วย แล้วก็คลอดในช่วงของโควิด -19 ระบาดด้วยแบบยากมากๆเลยนะ ว่าจะเป็นยังไงนะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ตามฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ตามด้วยนะคะ คืนนั้นเป็นวันเสาร์นะคะ เป็นคืนวันเสาร์ที่ 23 พฤษภาคมนะคะ ตามก็คลอดตอน 35 สัปดาห์กับอีก 5 วันเนาะ เพราะว่าคลอดก่อนกำหนด ถ้าเกิดว่าจะให้ปลอดภัยเขาบอกว่าทารกที่คลอดหลังจาก 37 สัปดาห์ขึ้นไปแล้วถึงจะปลอดภัยเนาะ ตามก็คลอดกำหนดหลายสัปดาห์อยู่ไม่คาดคิดเลย แล้วก็คืนนั้นก็ประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วค่ะ แบบเหมือนฉี่ไม่หยุดสักทีอ่ะ เปลี่ยนผ้าอนามัยไปแล้ว ใส่ผ้าอนามัยไปแล้ว เอ๊ะ ทำไมมันก็ยัง เอ๊ะ ฉี่หรือเปล่า ฉี่หรือน้ำคร่ำ เราก็ไม่รู้นะ เราแยกไม่ออก เพราะมันมาแบบฉี่เรื่อยๆ กระปิดกระปอย กระปิดกระปอย เพราะว่าตอนนั้นอะตามกินยาแอนตี้ไบโอติกนะคะ กินยาปฏิชีวนะ เพราะว่าเราเป็นถุงน้ำคร่ำอักเสบนะ เหมือนกระเพาะปัสสาวะอักเสบอะค่ะ กินไปประมาณ 4-5 วันเอง แล้วก็เนี่ยวันนี้มันก็เลยแบบ เราก็คิดว่าเฮ้ยน้ำคร่ำรั่วหรือเปล่า หรือว่าฉี่ไม่หยุดสักที จนเปลี่ยนผ้าอนามัยไปแล้ว 4-5 แผ่น แล้วก็เข้าไปนอนแล้วก็ยังไม่หยุดสักที เข้าห้องน้ำอีกจนถึงตีสองอะตีสามก็ยังเข้าห้องน้ำอยู่ แล้วก็ฉี่ก็ยังไหลไม่หยุดอยู่ แล้วทีนี้ก็เลยตัดสินใจโทรหามิดไวฟ์ตอนที่โทรนะ เราก็นั่งอยู่ในห้องน้ำด้วย แล้วก็เห็นเลือด เห็นเลือดแบบสดๆนะมันก็ออกมาด้วยมันมากับฉี่ด้วยอะแต่มันก็จะเป็นสีชมพูเข้มๆ midwife ก็บอกว่าถ้างั้น you ก็ใส่ผ้าอนามัยนะแล้วก็ มาที่โรงพยาบาลเลยเราก็รีบไปกันเลยค่ะตอนนั้นก็โทรตี 3นะคะไปถึงโรงพยาบาลตี 3:30นะคะ ตอนนั้นก็ไปแบบงงๆนะคะกระเป๋าที่แพ็คเอาไว้เตรียมตัวไว้คือไม่ได้เอาไปเลยค่ะทุกคนทิ้งไว้ที่บ้านนี่แหละก็คือรีบไปโรงพยาบาลกันเลย พอไปถึงนะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ เขาก็แบบยืนรออยู่ข้างนอกว่า you เอารถเข็นเอารถเข็นไหมเราก็เดินแบบ พอลงจากรถเท่านั้นแหละ เขาเรียกอะไรนะอาการปวดท้องมันมาแล้ว ฉี่มันก็ไหลไปเรื่อยๆแล้วก็ปวดท้องมันเริ่มปวด แล้วก็หายแล้วก็เดินไปแบบหุยทำไมมันปวดแล้วก็หยุดปวดแล้วก็หยุดปวดทุก1 นาที ปวดเสร็จแล้วมันก็หยุดหายไป5 นาทีแล้วมันก็กลับมาแล้วมันก็หายไป3 นาทีแล้วมันก็กลับมาก็เลยคิดว่าเฮ้ยอย่างนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่า ปวดท้องจะคลอดลูกอะ่ะพอไปถึงแผนกทำคลอดนะคะ midwife เขาก็เช็คปากมดลูกเรานะว่าปากมดลูกเปิดหรือเปล่าสรุปว่าเปิดแล้ว3เซนติเมตรถึง4เซนติเมตรเลยค่ะ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า you พร้อมนะเพราะว่า baby กำลังจะมาแล้วนะเขาจะคลอดแล้วนะเตรียมตัวคลอดได้เลยเพราะว่าbaby is coming แล้วก็เขาบอกว่าโทรหาแฟนอยู่เลยนะให้ขึ้นมาที่ห้องคลอดเลยนะ ตามก็แบบงงอ่ะช็อกเลยเฮ้ยจะมาแล้วเหรออะไรเนี่ยงงไม่ทันตั้งตัวแต่ตอนนั้นนี่ความเจ็บปวดมันแบบ มันมาแล้วก็ไปแบบมดลูกมันบีบตัวมันเจ็บมาก แล้วมันก็หายไป แล้วก็เจ็บมากแล้วก็หายไปทุก3 นาทีทุก5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้พอเข้าห้องคลอดนะ โอ้โห มันเหมือนในฝันเลยอ่ะมันแบบมันชามันเจ็บปวดความเจ็บปวดมันอยู่ตรงนั้นอ่ะอยู่ที่เหมือนเราปวดอึอะทุกคนความรู้สึกเหมือนกำลังจะเบ่งอึอะไรอย่างเงี้ยเหมือนปวดอึอ่ะ <laughs> เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหม แล้วทีนี้เขาก็มีเครื่องวัดว่าปากมดลูกเราเปิดกี่เซนแล้วแล้วก็เครื่องวัดความเจ็บอะไร จอมอนิเตอร์อะไรเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลยเราก็ถาม midwife ตลอดว่า what's next เกิดอะไรขึ้นต่อไปเกิดอะไรขึ้น เขาก็ให้ไอตัวที่ เป็นเหมือนออกซิเจนเป็นเหมือนแก๊สให้อากาศเราค่ะให้เราหายใจช่วยให้เราหายใจ เราจะได้มีลมเบ่งนะคะเราก็หายใจเข้าสูดอากาศแล้วก็ใช้ปากกัดไปด้วยแล้วก็ ตอนที่เจ็บท้องนะคะเราก็สูดเข้าลึกๆแล้วก็ หายใจออกลึกๆปากเราก็กัดไอ้ตัวนั้นไปด้วยค่ะมันเป็นท่อเหมือน ให้เราเอาอากาศเข้าทางปากนะตามก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะรู้แต่ว่าแก๊สออกซิเจนอะไรเงี้ย แล้วก็พอมันหายเจ็บก็หยุดแล้วก็โอ๊ย แล้วก็นอนมองพี่มาร์คที่แบบงงไปหมดเลยค่ะเจ้าหน้าที่ก็เดินไปเดินมานะไม่มีใครก็มีแค่ midwife แล้วก็มีตามแล้วก็มีพ่อมาร์คแล้วก็คุณหมอก็เข้าออก เป็นบางครั้งค่ะก็จะมาอีกทีตอนใกล้จะคลอดจริงๆแล้วอ่ะคุณหมออ่ะ แล้วทีนี้ตามก็เห็นพอมัน เม็ดเขาเรียกอะไรนะ พอปากมดลูกเปิดถึง 10 เซนแล้วเขาบอกว่า 11 เซนนะ ทีนี้ความเจ็บมันเริ่มรุนแรงขึ้นค่ะ เจ็บปวดมาก คือที่เราเคยได้ยินว่า ผู้หญิงนะ ความเจ็บปวดที่เจ็บปวดที่สุดก็คือเจ็บปวดตอนคลอดลูกนี่แหละก็จริงๆค่ะ สุดๆอ่ะ มันเจ็บมากเลยค่ะ มันปวดแบบอธิบายไม่ถูกเลย
ปุ๋ยเลยเหรอคะ หลับปุ๋ยเลยเหรอคะ สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดีน่าหลับปุ๋ยเลยค่ะ ดีน่าหลับปุ๋ยเลยค่ะ ยังไงก็ไม่ยอมตื่นค่ะ ตื่นมากินนมไหมคะ ตื่นมากินนมไหมคะ กินนมไหมคะ กินนมไหมคะ
ตามก็อยู่ในห้องคลอดประมาณ 3 ชั่วโมงกับ 16 นาทีค่ะ เพราะน้องคลอดตอน 7:16 เนาะ แล้วก็ ยาที่เขาฉีดให้ก็คือเขาฉีดที่ขาก่อนนะคะ ตอนแรกก่อนที่จะคลอดมันเป็น ยาป้องกัน เลือดไหลไม่หยุดอะค่ะ แล้วก็อีกเข็มหนึ่งก็คือตอนคลอดเสร็จแล้วเขาก็ฉีดยาชา ตอนที่เขาจะเย็บแผลอะ เย็บแผลทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ ทั้ง รูข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ คือ ก็มีแค่2เข็มนะคะ แล้วก็เขาก็ไม่ได้เอาตัวอะไร เอาเครื่องมืออะไรมาดูดหัวน้องออกนะคะ เพราะว่าตอนเบ่งแล้วพอหัวเขาลงอยู่แล้วเนาะ เขาก็ หัวก็ค่อยๆออกมา แล้วก็ทีนี้ มิดไว้เขาก็ประคองพอจับหัวออกเขาก็ ดึงน้องออกมาเลยค่ะ ทั้งตัวเลย วินาทีที่น้องออกมานะ ตามก็จำได้เลยแบบมันเจ็บสุดๆเลย แต่เราก็แบบ ไม่กลัวอะไรแล้ว คือแบบอยากให้เขาออกมาแล้วอะ อยากให้เขาออกมา พอเขาออกมาเห็นเขาแบบไม่ได้ร้องไห้นะ ไม่ได้แบบ emotion นะ คือมันโล่งใจอะ แล้วก็แบบงงๆอะ แบบช็อกๆอะ แล้วก็คุณพ่อมาก็เดินมา ตัดสายสะดือเขาอะค่ะ แล้วก็ เขาก็เอา baby ไปให้คุณพ่ออุ้มก่อน แล้วก็เอามาให้ skin to skin กับตามนะ แล้วก็ หลังจากนั้นพอคลอดเสร็จแล้วคุณพ่อก็ต้องกลับบ้านอะ แล้วก็มาเยี่ยมกันไม่ได้แล้วอะ แล้วทีเนี้ยตามกับน้องก็ต้องอยู่โรงพยาบาลกัน2คนค่ะ อยู่โรงพยาบาลกัน2คนค่ะ อยู่กัน5วัน เพราะน้องต้องเข้าตู้อบ2วัน2คืนค่ะ เพราะว่าเขาคลอดก่อนกำหนดนะ แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้ว วันที่คลอดเสร็จวันแรกนะ วันอาทิตย์อ่ะ โอ้โห ตามนี่ emotion มากเลยนะ ร้องไห้ ร้องไห้นึกถึง midwife คนที่เขาทำคลอดให้เราอ่ะ แบบซาบซึ้งน้ำใจเขาอ่ะ เขาแบบเขาดีกับเรามากเลย อยู่ประคับประคองเราตลอด แล้วพอคลอดเสร็จนะ เขาเรียกอะไรนะคะ ถุงน้ำคร่ำยังอยู่ในท้องเราเลยอ่ะ แล้วตามก็ปวดฉี่อ่ะ เราก็ต้องหิ้วสายรกอ่ะ เดินไปห้องน้ำไปฉี่ด้วยแบบตัวสั่นมือสั่นหมดอ่ะ แบบโอ๊ยตายแล้วเลือดก็แบบหยดติ้งติ้งติ้งจากเตียงคลอดไปห้องน้ำอ่ะ เพื่อที่จะไปฉี่ ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะปวดฉี่หรือปวดอึนะคะ แต่ก็ไปฉี่แล้วก็เดินกลับมา ที่เตียงคลอด พอกลับมาแล้วปุ๊บ เด็กก็อยู่ที่น้องดีน่าก็อยู่ที่อกเรานะคะ แล้วคุณหมอก็พยายาม เฮ้ยไม่ใช่สิตอนนั้นยังก่อน ตอนนั้นคุณหมอก็จะต้องเอาถุงน้ำคร่ำออกก่อนค่ะ เขาก็ค่อยๆกดเราแล้วก็ให้เราเบ่งอีก เบ่งเบ่งเบ่งจนถุงออกมาครึ่งนึงอะน้ำเหลืออีกตั้งครึ่งนึงแล้วก็รกเต็มไปหมดเลยอะ พอเสร็จแล้วเขาก็ฉีดยาชาค่ะ ฉีดยาชาเสร็จแล้วก็ เย็บแผลเนาะทีเนี้ย โอ้ยเสร็จ เรียบร้อยค่ะ การคลอดลูก โอ้โห เจ็บปวดทรมาน
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌.